หม้อแปลง ซึ่งหม้อแปลงพวกนี้เราเรียก power transformer นะครับ โดยทั่วๆไป แต่ช่างเทคนิคทุกวันนี้เขาไม่ค่อยเรียกละเขาเรียกหม้อแปลงหม้อแปลงไฟก็โอเคนะครับหม้อแปลงไฟ ช่วยยกแอมของที่สำเร็จรูปมาหน่อย แอมสำเร็จรูปแอมที่เป็นเปิดได้นะยกมานี่
ขอแรงหน่อยขอแรงหน่อย
ยกมาเลย เพราะบางคนก็ไม่รู้
ยกให้เพิ่ม
เอามาดู ดูให้ชัดเจน วางบนครับ นะวางบน <coughs> อันนี้เป็นเครื่องที่ทางสถานศึกษาซื้อเอาไว้นะครับ เครื่องนี้ ก็ถือว่า พวกเราลงทุนมากพอสมควรซื้อเครื่องนี้ เครื่องนี้ ผมทำให้ราคา 15,000 นะ 15,000 สำหรับจำหน่าย เครื่องนี้นั้นใครเป็นคนทำก็เหมือนพวกเธอทำทุกวันเนี่ย ครูสอนปั๊บครูก็เอามาทำให้หน่อย เขาก็มานั่งประกอบ เขาประกอบ2แผ่น อันนี้มีปีอีกแผ่นหนึ่ง นี่ครับเขาขาย10,000 กว่าบาท เครื่องนี้10,000 กว่าบาทละ นะฮะ เราเห็นว่า ครูนี่จะให้ครูบัตรกีครูก็บัตรกีไม่ได้ เพราะว่าอายุขนาดนี้แล้วจะไปนั่งบัตรกีกับคนมีแต่เด็กฝึกงานทั้งนั้นที่ทำออกมา แต่ขายได้ครับ โดยปกติครูจะขายได้เฉลี่ยประมาณปีละ6เครื่องนะฮะ ราคาสูงสุดจะอยู่ที่ 25,000 บาทเครื่องหนึ่งเครื่องนี้ ซึ่งเราจะเห็นว่า ทำไมเครื่องเราถึงขายได้ ก็เพราะอย่างที่เราเห็นคุณภาพของเสียง ว่าเสียงมันเป็นแบบนี้นะ คนอื่นเขาทำเท่าไหร่รู้ไหมประมาณ 8,000 9,000 เขาขายกัน แต่เมื่อมาเปรียบเทียบเครื่องเราแล้ว มันคนละเรื่องนะครับ มันคนละเรื่อง ดังนั้นที่เราขายได้เพราะคุณภาพของเสียง ว่าขนาดคุณภาพของเสียงได้ขนาดนี้ โอเคพอดีอาจารย์มาพอดี ดังนั้นตอนนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องจากภาคจ่ายไฟนะครับ <coughs> ภาคจ่ายไฟอุปกรณ์หลักก็คือ power transformer เธอรู้จักไหม power ในนี้ลองชี้ในจำนวนนี้ ที่เป็นหม้อแปลงมีกี่ตัวไหนชี้ครับไม่ต้องกลัวผิดก็ หม้อแปลงไฟ3ตัวจะมีหม้อแปลงอยู่1ตัว ดังนั้นตัวกลางคือหม้อแปลง power transformer ตัวกลาง ส่วนตัวหลังสองข้างเป็น output transformer เป็น ที่เราต่อไฟกันเข้าน่ะนะเป็น output transformer ดังนั้นนี่เป็นหม้อแปลง หม้อแปลงตัวนี้ ของเราเนี่ยทำค่อนข้างจะ มาตรฐาน เปิดได้เลย 10 ชั่วโมงมาจับดูยังแค่อุ่นๆนิดๆแต่บางคนที่กรอก เปิดชั่วโมงเดียวจับต้องเอามือออกเพราะมันร้อน เราอย่าไปประหยัดจนเกินไปถ้าเราอยากได้คุณภาพนะนี่หม้อแปลงสำหรับหม้อแปลงตัวนี้ ตกลูกนึงประมาณ 2,000 ตัวนี้ 2,000 นะฮะ แล้วเราก็สั่งก็ต้องมีเกรดนะ เพราะบางแห่งก็พันแค่พันกว่าบาท แต่ของเรานี่ลงทุนเกรดนะครับอันนี้คือหม้อแปลง อันนี้เราดูหม้อแปลงนะฮะ อาจารย์ตรงไหนอาจารย์ขึ้นให้ผมหน่อย
เดี๋ยวใช้ตัวนี้เลย
ครับ แค่นี้หน่อย สรุปละ ภาษาก็ต้องเป็นภาษาสมัยใหม่ เป็นภาษาลูกทุ่ง ไม่ใช่จะไปเรียกเป็นศัพท์ช่างเหมือนรุ่นพวกครูเรียน ครูเรียนส่วนมากจะเป็นศัพท์ภาษาอังกฤษนะ แต่ศัพท์ทุกวันนี้เป็นศัพท์ช่างทั่วๆไปเหมือนชาวบ้านเขาเรียกกัน อาจารย์ลงมืออาจารย์ อันนี้คือหม้อแปลงนะครับ ซึ่งเราเรียกว่า power transformer นะครับ สำหรับหม้อแปลงพวกเราเนี่ยก็รู้ไหมว่า power transformer มันมีขดอะไรบ้างครับ ที่เราเคยเรียนมีไหม ขดอะไรขดไฟเข้าเขาเรียกอะไร primary และก็ secondary ขดออกนะครับแต่ตอนนี้ว่าพวกช่างทั่วๆไปสมัยใหม่ เขาจะเรียกง่ายๆขดเข้าขดออก นะฮะ ขดเข้าก็คือไฟเข้าขดออกก็คือไฟออกจากหม้อแปลงนี่คือภาษาใหม่ ภาษาชาวบ้านเขาเรียกนะ พอรุ่นใหม่นี่เขาจะไปเรียกศัพท์ช่างเขาไม่ค่อยเรียกเรียกก็ไม่ถูก ดังนั้นก็เรียกศัพท์พวกนี้ นะครับเราดูนะครับ เราจะเห็นว่าไฟเข้าเท่าไหร่ครับเนี่ย primary ด้านเข้า กี่โวลต์ครับ220 โวลต์220 โวลต์นี่เป็นไฟเข้าไฟบ้านเราเท่าไหร่220นี่ก็คือต่อจาก เสียบปลั๊กนั่นเองนะเสียบปลั๊กไฟนั่นเองได้เท่านี้ ตอนนี้ดูขดออก ขดออกขดใหญ่ ออกกี่โวลต์ครับ300นะพยายามดูหน่อยนะครับขดใหญ่ออก300นะขดนี้เองที่ไปทำไฟสูงเป็นบวก B1 บวก B2 บวก B3 ซึ่งถ้าเป็นบวก B1 มันจะได้ประมาณ400โวลต์ เพราะว่ามันเป็นสูตรใช่ไหม ว่าไฟ กี่โวลต์ที่ไฟออก ไฟออก300โวลต์จะได้คูณด้วยเท่ากับคูณกับ 1.414 จะออกมาประมาณ400โวลต์นี่เป็นไฟใช้เลี้ยงเครื่อง ไฟเลี้ยงเครื่องตัวนี้ เป็นจุดที่เราต้องตรวจให้ได้นะว่า เช่นเขายกแอมมาซ่อมปุ๊บ ยกมาให้ดู อันดับแรกต้องมาตรวจบวก B1 บวก B2 บวก B3 ไฟมีไหม เห็นไหมอย่างที่ครูให้เครื่องเธอทดสอบ จะมาวัดบวก B1 เท่าไหร่บวก B2 เท่าไหร่บวก B3 เท่าไหร่ นะครับ เครื่องหลอดจุดอ่อนมากก็คือแรงไฟนี่เอง เพราะมันไฟสูง มันใช้ไฟ 300-400 โวลต์นะครับ ดังนั้นเนี่ย <coughs> ไฟออกเนี่ย จะต้องแม่น ในวงจรเรามีไฟออก 3 จุด บวก B1 บวก B2 และบวก B3 บวก B1 คือไฟอะไรมากที่สุด บวก B2 คืออะไรไฟน้อยกว่าบวก B1 บวก B3 คืออะไรไฟน้อยกว่าบวก B2 จำเลยไม่ต้องไปกี่วัด เอาจำสูตรนี้นะว่าเราจะไปดูว่ามันบกพร่องตรงไหน เพราะระบบไฟเนี่ยบ่อยมาก เช่นหม้อแปลงขาดหม้อแปลงช็อต นะอย่างที่ ครูสอนเธอเรื่องลำโพงขาดลำโพงช็อตลำโพงดีนะ มันมีเทคนิคไม่มาก ขอให้เราเป็นคนมีความละเอียดมีความละเอียด นี่หมายถึงว่า คือไม่ใช่ว่าโอ้ยนี่ยากอันนี้ยากโอ้ยไม่ทำ เธอรู้ไหมว่าบางครั้งในกลุ่มของเราอาจจะ เมื่อเธอชอบขึ้นมาเธออาจจะเป็นหนึ่งที่สามารถประกอบแอมหลอดขายได้ เพราะมันนี่ก็เห็นเธอครูสอนเธอแป๊บเดียวเธอก็ทำได้ ถ้ามันยากนะโอ้โห วันนี้ก็ไม่มีวันนี้ก็ไม่ได้พรุ่งนี้ก็ไม่ได้มันโอ้อย่างนั้นจะเรียนยากอันนี้เรียนปุ๊บไปประกอบดังใช้ได้ อันไหนไม่ดีเราก็ค่อยว่าไปนะครับ ดังนั้นตอนนี้เอาหม้อแปลงก็สรุปนะว่า หม้อแปลงกดออก0กับ300โวลต์จะต้องมี และ 6.3 โวลต์ล่ะ 6.3 โวลต์นี่จะเป็นอะไร ไฟจุดไส้หลอดเห็นไหมที่เธอต่อไปเข้าขา2ขา7ไส้หลอดไม่ติดก็ต้องมาตรวจตรงจุดนี้ เฮ้ยไฟออกจากหม้อแปลงมีไหม 6.3 โวลต์นะ มันออกมาตรฐานนะ 6.3 โวลต์ทุกเครื่อง ไฟเครื่องขยายเสียงจะออกค่านี้เป็นมาตรฐาน 6.3 ไฟจุดไส้หลอด ดังนั้น เวลาเราจะคิดว่าโอ้ มันจะซ่อมไหวเหรอเครื่องหลอด ถ้าเรารู้จุดมันมีไม่กี่จุดมีไม่กี่จุด คือนั่งทำได้ง่ายๆอันนี้คือหม้อแปลงเรื่องหม้อแปลงนะครับ เมื่อหม้อแปลงได้หม้อแปลงที่ออกเป็นไฟอะไรครับ AC หรือ DC ไฟออกเป็น AC หรือ DC ยัง AC อยู่นะตอนนี้ยัง AC อยู่ นะครับ ยัง AC อยู่
ปัดกูแล้วโดน
อาจารย์ขออนุญาตอาจารย์ไอ้ ช่วยมาเปิดไอ้นี่ให้ผมหน่อย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมไม่ถือ ต่อไปครับรู้สึกว่าเป็นวงจรแล้วมั้งใช่ไหมต่อไป หน้าต่อไปครับ
มีคนต่อมา
ดูวงจร rectify
ใน
โอเค ได้ไหมมีไหม มีวงจร อ๋อ อันนี้อุปกรณ์ อันนี้เขาเรียกชื่ออะไรครับ bridge diode ไม่ทราบว่าพวกเคยเห็นหรือเปล่า <laughs> bridge diode มันจะมีอะไรเห็นสัญลักษณ์ สัญลักษณ์ของมันก็คือ ถ้าลักษณะแรกเห็นไหม AC เข้ามา ออกมาเป็น DC บวกลบเลย อันนี้ดูง่ายๆ ขาหนึ่งออกลบขาหนึ่งออกบวก โอ้โห ไม่ต้องเหมือนหลอด แต่ก่อนเครื่องหลอดนี่ใช้หลอดทำนะ ที่ว่าเราเรียนเมื่อเช้านี้ ว่าหลอดจะต้องเป็นหลอดไดโอดเท่านั้นทำ rectify ทุกวันนี้ไดโอดตัวเดียวทำได้เลยนะ เป็น bridge diode นะครับ เอา AC 300 โวลต์แหย่ก็2เส้น ออกมาก็เป็น DC บวก DC ลบ ไฟบวกกับไฟลบ นะนำไปใช้งานได้ โอเคนะครับ อาจารย์ปิดเลย ถ้าไม่ไว ถ้าครูไวก็ต้องไวนะ เพราะมันมีเวลานะครับ อันนี้คือ ที่ไหนเหมือนกันลูก เธอไม่ต้องอายครูหรอก ครูไปสอนมาทั่วประเทศกันแล้วกัน ไม่รู้เหมือนกันว่า เอ๊ะ อันนี้มันอะไรวะ นะ อันนี้คือ C filter นะครับ ที่มันมีขั้วบวกขั้วลบ มันเป็น electrolytic มันจะมีขั้วบวกต้องต่อให้ถูก พวกเราก็ต่อถูกกันหมด เราต้องรู้จักชื่อนะครับ อันนี้อุปกรณ์หลัก มีขั้วบวกขั้วลบ ใช้สำหรับกรองกระแสฟิลเตอร์ นี่คืออุปกรณ์หลักนะฮะ เลื่อนต่อไปเลยครับ นี่มาถึงวงจรจริง วงจรนี้เราจะเห็นว่าวงจร rectify คือวงจรเปลี่ยน AC มาเป็น DC นะฮะ มันจะมาผ่าน C10 C11 C12 C13 C พวกนี้เราเรียกคือ C filter ทั้งหมด คำว่า filter คือตัวกรองกระแส ดังนั้นเราเรียกชื่อมันถูก ไอ้ C อะไรวะ C filter เรารู้เลยว่า C filter ตรวจไหม ตรวจว่าดีหรือเสียไหมนะครับ ว่าคือไฟมันต้องออกนะ ไฟบวก B1 กี่โวลต์ครับ บวก B1 กี่โวลต์ อ่านดูสิครับ 400 โวลต์ บวก B2 เท่าไหร่ 380 เห็นว่าบวก B1 บวก B2 จะน้อยกว่าบวก B1 ใช่ไหมฮะ จำ ไอ้ตัวเลขเธอไม่ต้องไปจำมาก เธอจำบวก B1 น้อย ไอ้บวก B2 น้อยกว่าบวก B1 เสร็จแล้วมาผ่าน R50K อีก บวก B2 ค่าแค่ 220 แสดงว่าบวก B3 เป็นไฟอะไร ไฟที่น้อยที่สุดในเครื่อง บางครั้งเนี่ยนะ ครูก็ผ่านประสบการณ์ชีวิต R ตัวเดียวขาด ถ้าเราไม่โหดร้ายนะครับคิดค่าซ่อมเท่าไหร่ 2,000 คนเจ้าของเครื่องก็ไม่รู้ว่ามันเสียอะไร นี่คือ อันนี้เปิดเผยเพราะว่า จะกระตุ้นให้เรารู้ว่าโอ้ถ้าเราซ่อมเป็น มันเป็นเงิน มันเป็นเงิน ถ้าครูมีโอกาสครูอยากจะมาเปิดสอนเรื่องวิทยุหลอดด้วยซ้ำเพราะวิทยุหลอดหรือเอาแบบนี้ ใครอยากเรียนวิทยุหลอดหรืออยากประกอบของจริง บ้านครูอยู่นครพนม ไปเรียนได้เสาร์อาทิตย์2 วัน ซ่อมได้ ใครซ่อมวิทยุหลอดได้นะ มาเปิดอุดรยังได้เลย รับรองได้อุดรยังแห่ไปซ่อมที่บ้านครู เครื่องที่ตั้งราคาก็คือประมาณเครื่องละ 2,000 ค่าซ่อม มันจะเสีย R ตัวหนึ่งก็ 2,000 นะเพราะเรารู้ว่าคนอื่นซ่อมไม่เป็น นี่คือ ครูจะชี้ทางพวกเราไว้ว่า เราจะนึกว่ามันจะยากเสมอไปมันอยู่ที่ตัวเราจะเอาหรือไม่เอา ไม่ใช่ว่าวิทยุหลอดใครจะใช้ โอ้ถ้าพูดแบบนั้นก็ไม่ลงเรียนละนะ ไปดูที่บ้านครูส่งทางพัสดุไปรษณีย์มาให้ซ่อม นะ โดยเฉพาะขอนแก่นนี่ลูกค้าครูเต็มเลยขอนแก่น ส่งรถทัวร์ไปซ่อม เอาละบางคนก็ต้องตามให้ดู ดังนั้นช่างเราเนี่ยทุกวันนี้บางคนบอกว่าอิเล็กทรอนิกส์เรียนไปไม่ทำอะไรไม่เป็น ก็เพราะเราไม่ทำ เราไม่ทำโอเคนะครับเลื่อนต่อไปเพื่อจะได้ไวขึ้น จบนะไฟบวก B ดังนั้น จะซ่อมแอมแต่ละเครื่องบวก B ต้องมาก่อนเสมอ คงจะจบแล้วมั้ง โอเคนะพอแล้วจะพอสรุปแล้ว ไฟจ่ายเข้าเลี้ยงเครื่องจะต้องมีครบ ไม่ว่าวงจรไหนก็ตาม บางที ไฟเข้ามาปุ๊บ R12 ขาดอย่างเงี้ย R11 ขาดอย่างเงี้ย เราก็เปลี่ยนดูแต่เราถ้าหากเราเป็นหน่อยนะ จะเปลี่ยนเนี่ยเราต้องวัดก่อน เอ๊ะทำไมมันถึงขาด เราหาสาเหตุอันนี้มันต้องใช้เวลาหน่อยนะลูกนะ แต่ตอนนี้พูดคร่าวๆให้ฟังก่อน โอเคถ้างั้น จบแล้วมั้ง
ตัวใหญ่เลย
จบแล้วครับ เอาเทคนิคการซ่อมเลยตอนนี้ ฉบับที่4เลยฮะ สรุป
โอ้วิถี